โอ้เดี๋ยวไปรดน้ำ รดทางนี้ละ เหลือต้น อะไรนะ ทองอุไร นี่ทองอุไร เนี่ยเพิ่นออกดอก ให้ได้สวยงามเห็นไหมครับ ในนามทองอุไร ที่นำ เคล็ด ยอด มาปักชำ ขอจากท่านชาวฝรั่งนะครับ มาปักชำไว้ตรงนี้นะครับ สวยดีเห็นไหมครับ ขอรดก่อนนะ มันจะได้ชุ่มฉ่ำ จะได้ออกดอกให้ ได้ชมสวยงาม รดให้เรียบร้อย เดี๋ยวให้รดอีก สัก2 ครุนะครับ ให้ได้ชุ่มฉ่ำนะครับ ชุ่มฉ่ำสวยงาม